วัดย่อๆ
ประวัติหลวงพ่อเชียงแสนวัดหนองรี
เออ
อำเภอหนองแค
จังหวัด
จังหวัด
สระบุรี
สระบุรี
เคยมี โจรมายกเอาไปเอาไปไม่ได้
ครับ
ช่วงหลังๆนี้มัคคทายก คณะกรรมการวัดได้ทำกรงขังหลวงพ่อไว้มีแต่ ยักเยื่อยักใย พอมานี้หลวงพ่อมาดำรงตำแหน่งมาอยู่ที่นี่
ครับ
เจ้าคณะตำบลบอกให้ออกจากกรง ให้คนสักการะกราบไหว้ ก็เลยมาอยู่ที่นี่ เป็นที่มาที่ไปก็เลยจัดงานนมัสการเฉลิมฉลองปิดทองพระ เป็นงานประจำปีของวัดหนองรีทุกปีต้นเดือนมีนา เพื่อ ให้ญาติโยมได้มาสักการะกราบไหว้
ครับ แต่
เป็นสิริมงคลแก่ตัวและและครอบครัว
พอดีปีนี้เรา จัดงานวันที่
ปีนี้ จัดงานนมัสการปิดทองพระและทอดผ้าป่า แปดหมื่นสี่พัน กองกองละหนึ่งร้อยหนึ่งบาท เพื่อนำรายได้ตรงนั้นมา บูรณะ ทาสี ศาลาการประเรียนศาลาวันธนาที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา วันเสาร์ที่สองมีนาคม แรมเจ็ดค่ำเดือนสาม อาทิตย์ที่สามมีนาคม แรมแปดค่ำเดือนสาม สองวันสองคืนจัดเรียบเรียบง่ายๆปิดทองพระ เพื่อบุญเป็นกุศลเพื่อบารมีไม่มีมหรสพใดทั้งสิ้น โยมใดมีศรัทธาอยากมากราบพระ
ทั้ง
เพื่อเป็นสิริมงคลก็ขอเชิญเจริญพร
ทั้งกลางวันและกลางคืน
ทั้งทั้งวันทั้งคืนโยม
ครับ
ขอเจริญพร
ครับสา สาธุครับเสียงที่ได้รับฟังนั้นเป็นเสียงเจ้าอาวาสวัดหนองรีนะครับ ยังไงขอย้ำนะครับวันที่สอง ถึงสามมีนา ก็เชิญมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ